ถ้าสมมุติว่าเราจะต่อตรงนะครับ มันจะได้ประมาณกี่หลอดนะครับ ไขควงเอาอันนี้ก็ได้นะครับ ไขควง ผมจะ สวัสดีครับช่องสองเด็กน้อยเกษตรอินทรีย์มาแล้วครับ อ่าก็วันนี้ก็จะมาทดสอบตัวคอนเวอร์เตอร์นะครับคอนเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับ เพราะว่า มี เอฟ ซี ถามมาว่านะครับถ้าเราจะใช้ไฟกลางวันคือถ้าสมมุติว่าเราจะต่อตรงนะครับมันจะได้ประมาณกี่หลอดนะครับ หมายความว่า คอนเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับต่อตรงกับแผง แล้วได้ไฟออกมาสิบสองโวลต์มันจะได้กี่หลอดนะครับซึ่งตอนนี้ผมมีอยู่สองหลอดนะครับสองหลอดที่ที่ผมจะเอามาทดลองให้ดูนะครับว่า มันจะมันจะติดไหมนะครับ คือเราจะต่อตรงกับตัวคอนเวอร์เตอร์ตัวนี้โดยไม่มีแบตเลยนะครับ อ่าให้ดูมุมกว้างนะครับไม่มีแบตนะครับ แล้วผมก็จะทดสอบดูนะครับตอนนี้ผมต่อ ตัวคอนเวอร์เตอร์กับพัดลมนะครับพัดลมตัวนี้เป็นพัดลมระบายความร้อนนะครับ แล้วผมยังไม่ได้ต่อตัวไฟนะครับไฟ ไฟ หลอดนี้จะเป็นหลอด ไล่ยุงนะครับให้วัวให้ควายนะครับ หลอดนี้เป็นหลอด ไอ้ สิบสองโวลต์ธรรมดานะครับ อ่ะทีนี้นะครับผมก็จะ ทดสอบกับแผง แผงที่มันแตกแผงนี้นะครับ แผงนี้ เนี่ยนะครับ ต่อสายนะครับต่อสายแล้วก็โยงสายมาโยงสายมานะครับ เดี๋ยวผมก็จะเสียบสายดูนะครับบวกลบเข้ากับ พี วี บวก พี วี ลบนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าหลอดนี้จะออกไหมนะครับ เอาไขควงในบาทนี่ ตายฮะ ไขควงตูล่ะ อุ้ยตาย ไขควงเอาอันนี้ก็ได้นะครับอ่าไขควง ผมจะเสียบนะครับ ก็นี่นะครับไฟหลอดนี้ออกแล้วนะครับ เห็นไหมเอ่ย ซึ่งตอนนี้ผมก็จะ ทดสอบอีกหนึ่งหลอดนะครับ หลอดนี้ แดง กับดำ เนี่ย หลอดนี้ก็ออกนะครับ ตอนนี้ได้สองหลอดนะครับ ซึ่ง ระบบการทำงานมันก็คือ ไฟที่เข้ามา เจ็ดสิบถึงหนึ่งร้อยโวลต์นะครับ แล้วมันจะแบ่งออกเป็นสิบสองโวลต์อยู่สองชุดนะครับ ถ้าสมมุติว่าผมเอา ผมเอาไฟ หลอดหลอดฟลูออเรสเซนต์ตัวนี้นะครับเอ้ยหลอดหลอดไฟตัวนี้นะครับ มาต่อกับ ตัวนี้มาต่อกับพอร์ตนี้นะครับมันก็จะออกเหมือนกันนะครับดูนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับ ก็จะออกเหมือนกันเพราะว่าไฟไฟมันจะออกสอง สองช่องนะครับสิบสองโวลต์สองช่องถ้าเราอยากได้ยี่สิบสี่เราก็อนุกรมในคอนเวอร์เตอร์ตัวนี้นะครับ โอเคสำหรับใครที่อยากใช้ไฟกลางวันนะครับแบบโรงเรือนมืดๆนะครับก็สามารถ เอาตัวนี้ไปจัดการได้นะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราทำคลิปต่อๆไปนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ